ขอเป็นเพื่อนด้วย ไปเลย
เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าเขาจับลิงไปประมาณ สองพัน ตัว ที่แต่ยังเหลืออยู่เยอะมากเลยนะ แล้วที่เหลือเขาบอกว่าเป็นลิงไม่ดุ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มี street art ร่วมใจสามัคคี ตลาดนัดริมทางรถไฟด้วย วันนี้วันอาทิตย์ที่เก้า ผัดไทยเตาถ่าน เมื่อกี้บ่ายสามกินก๋วยเตี๋ยวไก่มา ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง นี่กุ้งตัวใหญ่มากเลย ตอนแรกว่าจะไม่กินอะไรแล้วเห็นกุ้งก็เลยกิน เดี๋ยวให้ดูร้าน ผัดไทยนายแก้มแดงเหรอ ผัดไทยยายเหรอ ยายแก้มแดงสูตรโบราณอร่อยด้วย ขายถูกด้วยนะคะ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ให้เส้นเยอะมาก
มาเที่ยวกันไง
ใช่ค่ะ มากับทัวร์
มาจากไหนอ่ะ
กรุงเทพไม่ มันไม่มีกล่องเหรอ
ไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มีอย่างนี้ก็กินได้
นึกว่ามีกล่อง ขนมเยอะ แล้วก็มีทอดทอดย่างย่างแคบหมู อ๋อ ไม่ใช่หนังไก่ ก็มีได้ผัดไทยแล้วไม่เอาอะไรแล้ว เอ๊ะ ไม้ละห้าบาทเอง ชุดละห้าสิบบาท สิบไม้
ทางนู้นมีอะไรอ่ะ
มีเยอะแยะ
ก็มีคนใน
แล้วกลับแล้ว นี่ดู street art มีแค่นี้ ตอนแรกนึกว่าอยู่บนถนนกลายเป็นว่าบนฟุตบาท ลิงเต็มเลย โหยเต็มเลยอ่ะ แล้วมันไม่มายุ่งพี่อ่ะ เมื่อกี้พี่เข้าไปอ่ะ
เขาให้ถือไม้คนละอัน
อ๋อ แล้วมันก็กลัว
มันไม่ได้เข้ามายุ่งเขาบอกลิงพวกนี้มันดีกว่า